จากศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลบกที่ 33 ได้นำกำลังพลพร้อมรดจิตอาสาครับเข้าช่วยเหลือพื้นที่ครับ คุณผู้ชมครับมณฑลบกที่ 33 โดยศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลบกที่ 33 ได้นำกำลังพลและนักศึกษาวิชาทหารหรือดดจิตอาสาครับของโรงเรียนสันปะตองวิทยาคมครับพร้อมอุปกรณ์และยานพาหนะร่วมกับฝ่ายปกครองของอำเภอดอยหล่ออบต.ดอยหล่อและชาวบ้านในพื้นที่ครับร่วมกันลงพื้นที่บริเวณคลองส่งน้ำชลประทาน บ้านเหล่าเป้าหมู่ที่ 3 ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักที่ผ่านมาครับทำให้น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนและกัดเซาะผนังคลองส่งน้ำชลประทานได้รับความเสียหายความยาวถึง 5 เมตรครับ
ค่ะ
ทำให้มวลน้ำทั้งหมดนะครับได้ไหลทะลักเข้าพื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายโดยได้ร่วมกันเคลื่อนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงนำกระสอบบรรจุทรายวางกั้นไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมที่พักอาศัยและก็มีการขุดลอกคูคลองครับเพื่อเร่งระบายน้ำและร่วมกันสร้างฝายและก็ผนังกั้นน้ำชั่วคราวครับเพื่อเป็นการป้องกันน้ำไหลเข้าพื้นที่ทางการเกษตรรวมไปถึงบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนซึ่งล่าสุดนะครับระดับน้ำในลำน้ำแม่ขานที่ไหลเข้าสู่พื้นที่ของบ้านเรือนของประชาชนนะครับได้ลดระดับลงแล้วซึ่งกลับเข้าสู่สภาวะปกติเป็นที่เรียบร้อยครับ
ค่ะต้องขอบคุณเหล่าทหารด้วยนะคะที่ไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้
ครับ